รับเรื่อง
พี่แจ็คพี่ตูนคุยด้วยหน่อยครับ เรื่องกฎเรื่องธนาคารที่แล้วพี่ที่เรามาแจ้งเรื่อง มาแล้วครับพี่ตูน
ของว่า
จำเรื่องธนาคารเขาวที่แล้วได้ไหมที่มาคุยกันตรงเนี้ย
ผิดไหมครับพี่
ผิดครับ ในกฎอะไปดูมาแล้วเขาเขียนว่าต้องให้ทุกแก๊งเห็นอย่างชัดเจนคือตอนเนี้ย ตรงนั้นเขาเห็นแค่สตาร์แก๊งเดียว
ฮะ
แล้วคือเขาส่งคลิปยาวมาแล้ว ในคลิปยาวคือเจตนาพวกเองขับรถไปข้างหลัง แล้วก็อ้อมไปหลังตึก แล้วก็ไปลงกันตรงหลังตึก ซึ่งเขาไม่เห็นว่าลงมาอยู่ตรงกำแพงนั้นอะ มีแค่สตาร์ที่ยืนอยู่ฝั่งนู้นถึงจะมองเห็นหลังกำแพง ใช่ใช่คือตอนแรกอะ
อ้าวแล้วทำไมพี่ยกมาตัดสินใหม่อะครับ
ก็ยังไม่จบไงคราวที่แล้วขอเขาขอหลักฐานเขาเขาไปหาหลักฐานมา
ไม่สตาร์ก็มายืนยันแล้วว่าเขาเห็นผมอะครับพี่
ใช่แต่ในกฎอะบอกว่าต้องเห็นทุกคน
ต้องเห็นอย่างชัดเจน
ใช่
ฮะ
ก็
คือตอนเนี้ยคลิปยาวที่เขาส่งมาคือพวกเองอ่ะเขาไม่รู้ว่าเป็นใครขับรถมาจอดข้างหลังกลุ่มพวกเขา
ถ้างั้น ถ้างั้นพี่ก็ต้องทำ
แล้วก็อ้อมไปข้างหลัง
ให้มันแบบไม่มีข้างหลังแล้วละมั้งครับพี่
ทำไงอ่ะกูจะทำได้ไงอ่ะแค่จะให้มันขีดเส้นมันยังไม่ขีดได้กูเลย
อ้าวแล้วมัน คือมัน ผมไปกันเวลาแบบไม่ทันผมก็ต้องลงที่ไหนก็ได้หรือเปล่าครับพี่
คือตามปกติอ่ะเองอ่ะมาจอดอยู่ข้างหลังเขาแล้วเขามีคลิปยาวมาให้แล้ว เองอยากเราให้เขาดูได้ป่าวะแซม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ก็คือเขาเขาก็มาช่วยยืนยันแล้วคืออันนี้คือยกมาตัดสินใหม่แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่า
คือ เอางี้เองฟังก่อนเองฟังก่อน อ่ะเขาช่วยยืนยันแล้วเขาช่วยยืนยันแล้วถูกต้อง แต่ว่าในกฎเนี่ยพอไปอ่านดูแล้วในกฎเขาเขียนว่าต้องเห็นอย่างชัดเจนทุกแก๊ง คือหมายถึงว่าจะเห็นแค่แก๊งใดแก๊งหนึ่งไม่ได้
อ้าว
แล้วคราวเนี้ยคลิปที่เขาส่งมาใหม่อ่ะพวกเองอ่ะจอดรถอยู่หลังรถฮกซุน จอดอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งแล้วก็วนอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วไปลงหลังตึก ซึ่งตอนลงอ่ะฝั่งฮกซุนอ่ะเขาไม่เห็นแต่เห็นว่าขับรถออกไป
โอ้พี่อย่างนี้แจ้งกันพังเลยนะพี่ผมบอกก่อนนะพี่ตูนแจ้งกันพังเลยนะถ้าแบบเนี้ยถ้าเห็นไม่ครบทุกคนอะแจ้งกันพังเลยนะครับพี่
ตอนนี้ในกฎมันเป็นแบบนี้ไง ยังไงกูก็ต้องรักษากฎไว้ก่อนอ่ะ
ทำไมเป็นแค่แก๊งผมแก๊งเดียวครับ
คือถ้าเป็นแก๊งอื่นก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเองลองไปอ่านกฎดูในกฎเขาบอกว่าต้องเห็นทุกแก๊งชัดเจน ก่อนเริ่มเล่น
อ่าโอเคครับ ทำไงต่อทีนี้
เองก็โดนแบล็คลิสต์กิจกรรม3 วันไง
อ้าวได้ครับไม่มีปัญหาเพราะไม่เล่นอยู่แล้วครับพี่
ก็แจ้งไว้ก่อนเดี๋ยวต้องประกาศ เพราะว่าเขามาตามแล้วก็
เอ้ยมึงรีบแจ้งดิ
นั่งไล่ดูแลว
ของเอ้ยพี่ตัวครับผมฝากบอกเจมส์นะครับให้ตอบ ticket น้องๆผมหน่อยว่าโดนแจ้งเรื่องไปไม่ตอบมาเลยครับ
ตอนนี้ฝั่งนู้นเขามาแจ้งว่า GM ไม่ตอบเลยเดี๋ยวขอโทรตามก่อนแล้วกันนะ
พี่แจ็คครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับพี่
ว่าไง
มันห้ามแทงแบบว่าถ้าไม่มี story กันนะพี่มีเขาได้แทงเรา
อ้าว
ให้
ไม่แล้วกูถาม
ที
หน่อยเดี๋ยวพวกมึงแบบว่าเล่นกันได้เล่นแบบสนุกสนุกไม่ได้เหรอวะทำไม
ไม่ต้องถามมันครับพี่ต้องถามมัน
แบบ แค้นอะไรกันนักหนาว
ต้องถามมันพี่ต้องถามมันพี่ต้องถามมันไม่ต้องถามผมครับพี่ผมเล่นปกติเซตน้องผมไม่มีเพื่อนผมเลยนะพี่ชาย
อีกหนึ่งเสียง
อ่ะเดี๋ยวกูค่อยเรียกเขามาถามไอ้จุกมึงไม่ต้องไม่เกี่ยวอย่าเสือกได้ปะ
พี่ไปดูเขานู่นครับพี่เขาแจ้งเปลี่ยนคนกี่คนลองถามคนในแก๊งไอ้ยคนในทีซีก็ได้ครับพี่
ไม่กูไม่ได้ซีเรียสเลยตามกฎมันมี delay อยู่แล้วมึงจะเปลี่ยนอะไรกันกูไม่ได้ซีเรียสซึ่งเขาจะเปลี่ยนก็เรื่องของเขาทำได้เหมือนกันกูไม่ได้ว่า แต่แค่แบบว่ากูรู้สึกว่านี่มันเป็น story ไม่ ความแค้นเกินไปหรือเปล่า
ผมเฉยๆนะครับพี่ ผมไม่ได้แค้นนะครับชิวๆคนชนะจะต้องแค้นอะไรครับพี่
ก็เข้าใจมันก็แบบว่ามีแผลอะไรกันมันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ผมชนะแล้วครับพี่ผมชนะแล้วครับพี่ผมจะแค้นอะไรครับ
ชนะก็แค้นได้
แค้นเรื่องอะไรครับ
ก็แบบว่ามีโดนอะไรมาหรือเปล่ามึงเจออะไรกันมา
โอ้พี่ จะต้องมานั่งแค้นอะไรครับกับแก๊งที่สกอร์ไม่ถึงครึ่งอ่ะ
อันนี้เขาก็ไม่อยู่แถวนี้นะมึงจะพูดอย่างนี้เพื่ออะไรเนี่ยฮะ
อ้าวก็พี่ผมแค้นไงครับพี่
ไม่ได้ว่าอะไรก็คือไม่แค้นถูกไหมอันนี้ก็เล่นกันปกติถูกไหม
ใช่ครับผมก็เล่นตามแบบเขานี่ไง
แต่คือกูดูแบบว่าดูมันแบบเข้มข้นเกินไปอ่ะมันแบบ มึงแบบเหมือนจะฆ่ากันเกินอ่ะ
ผมพี่รู้อยู่แล้วผมแรงตามลมครับพี่ลมมาแบบไหนผมก็เล่นแบบนั้น
เดี๋ยวกูจะเรียกเขามาคุยเหมือนกันเรื่องนี้แต่คือตอนเนี้ยมึงอะโดนแบ็คลิสต์3 วันเริ่มตั้งแต่ตอนนี้แหละ
ไม่มีปัญหาครับพี่ชายเอาได้เลยครับผมเคารพ
ได้ครับพี่
แล้วส่วนมึงจะแจ้งอะไรเดี๋ยวกูตามแอดมินมาตอบให้ตอน
พี่อยู่แล้ว ก็
อ่า
นี้เลย
เดี๋ยวเขาจะมีคนที่โดนล่าสุดเนี่ยเรื่อง breaking ครับพี่เพราะว่าเขาพูดเรื่องขอ overlay ในกลางที่ผมยืนคุยกับเขาอยู่ ผมบอกกับพี่ก่อนว่าเขาโดนเรื่องเนี่ยแน่ๆเรื่องหนึ่งพูดที่กระดานเขียวเลย
กูถามเลยดิถ้ากูเรียกมาคุยกันเรื่องนี้ให้มาเคลียร์กันให้มันจบๆไปได้ป่ะอะไรที่มันแบบไม่ได้รุนแรงอะไรมากก็กูไม่อยากให้เป็นสงครามใบอะไรพวกเนี้ย
มันไม่ได้สงครามไปหรอกพี่ผมอยากสอนให้คนเล่นไม่เป็นเล่นเป็นหน่อยครับ
มึงก็เรียกมาคุยได้นี่มึงสอนเขาได้
ไม่จำเป็นครับพี่ผมไม่จำเป็นต้องสอนด้วยวิธีนั้นครับมันไม่เหมาะกับวิธีนั้นครับพี่มันเหมาะกับวิธีนี้มากกว่า
ไม่อันนี้กูก็แค่แนะนำอะนะส่วนมึงจะเลือกไงก็แล้วแต่
พี่รู้ไหมครับว่าในไฟมันพูดว่าอะไรบ้างพี่ชายพี่ตูน
ไม่รู้อะดิ
ในไฟมันด่าว่าผมปั๊มของผมเสกของอะ
โอ้โห แรงจริงพี่อันเนี้ยนี่แรงตามลม
ก็
มันบอกว่า
ไอ้เหี้ยเขาไม่มีหลักฐานเขาก็พูดไม่ได้หรอก
คือผมเข้าใจครับพี่แต่ว่ามันไม่ควรพูดใช่ไหมครับพี่
เขาไม่ควรพูดอ่ะเข้าใจถูก
แสดงว่ามันก็กล่าวหาพี่นะครับว่าพี่เสกของให้ผมหรือว่าปั๊มของให้ผมอะ
โอ้โห
กูเมนูแอดมินกูยังไม่มีเลยกูจะเสกอะไรได้วะ
ก็มันกล่าวไงพี่กล่าวพี่อ่ะ
ไอ้จุกไม่ต้องเสริมได้ปะ
โอเคครับพี่
<laughs> อันเนี้ยผม
ใครเป็นคนพูดวะ
แกล้งเขาครับพี่แกล้งเขาครับพี่ถามน้องผมได้เลยครับจริงว่าน้องใช่ปะ
ใครอ่ะ
ใช่ครับ
คนไหนวะกูจะเรียกเขามาคุยหน่อย
มันด่าพวกผมไม่บริสุทธิ์ครับ
ใช่พี่
บอกว่าแกงไม่บริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้เขากล่าวหาพี่ด้วยนะครับแล้วก็คือกล่าวหาผมด้วย
เดี๋ยวกูจะเรียกเขามาคุยกูจะบอกว่า ถ้ามึงข้องใจอะไรเนี่ยมึงมาเช็ค log ที่กูได้เลย
แล้วเขาเนี่ยแล้วเมื่อวานเขาพูดหน้าทีซีว่าเอ้ยกูมีอะไรใต้พรมนะอยากให้กูพูดป่ะอยากให้กูพูดป่ะมีอะไรใต้พรมนะ แต่ผมไม่ได้สวนอะไรไปผมก็แบบเอ้ยมึงก็เปิดดิมีอะไรมึงก็เปิดมา
คือเนี่ยดูแล้วแม่งแบบว่าเหมือนจะลุกลามบานปลายอะไรไปใหญ่ไหมเดี๋ยวกูเรียกเขามาคุยดีกว่า
ไม่คือพวกผมไม่ได้เริ่มเรื่องพวกนี้ครับพี่ผมไม่ได้เริ่มนะเรื่องพวกนี้คือเขาด่าผมในไฟผมยังด่าเขาปกติอยู่เลยครับพี่
มันจะไม่ใช่แค่เรื่องแค่ในนี้แล้วอะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเรื่องนี้ผมเคลียร์ทีซีคนนี้ก็ได้ครับ
ตอนที่พี่ไม่อยู่
อยากคุยกันต่อไหม
เงียบแป๊บนึง
มันทำอะไรพวกผมมาเยอะครับพี่ผมแค่ไม่อยากมาพูดให้พี่ฟังครับพี่บางเรื่องผมก็ไม่จำเป็นต้องพูดให้พี่ฟังเพราะว่าพี่ไม่ต้องปวดหัวกับเรื่องพวกนั้นก็ได้ครับ
ไม่กูเข้าใจแต่หมายถึงว่าสิ่งที่กูดูตอนนี้มันเหมือนแบบ ให้ตายกันไปข้างนึงเลย
คือน้องผมโดนก่อนครับพี่น้องผมโดนก่อนครับใบส้มก่อนเลยสองคนในห้องกระทำความผิด
ทำอะไรมา
น่าจะไปด่าพ่อแม่มันครับ
อืมผมไม่ได้ด่าครับผมแค่พูดในวอว่าเออแน่ถ้าแม่ไม่ว่าผมก็โดนเลย
ฮะพูดในวอลว่าเออแน่ถ้าแม่ไม่ว่าก็โดนแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่มึงพูดในวอลแต่เสียงมึงออกไปข้างนอกเดี๋ยวเขามีหลักฐานดิ
แค่เสียงออกไป
แล้วพี่เอาวงเงียบออกทำไมครับพี่
คนนั้น
กูไม่ได้เป็นคนเอาออก
ผมจริงๆใช่ครับ
<laughs> โอ้โห เอาไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับแล้วก็อยากผมจะบอกพี่แค่นี้ครับพี่ว่าผมมันไม่ได้เริ่มต้นเรื่องพวกเนี้ย
ได้ก็ตามนั้นนะเดี๋ยวกูเรียกเขามาคุย
เขาอยากชนะผมผมก็ จะไม่ให้เขาชนะแม้แต่ครั้งเดียว
ไม่ใครก็อยากชนะทั้งนั้นแหละแต่มึงก็ไม่ใช่ว่าแบบจะเล่นกันแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวกูบอกเลยนะโลก FiveM แม่งไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรหรอกกูเห็นมาเยอะแล้ว แบบว่าทำอะไรก็เว้นที่ว่างกันไว้แบบเผื่อวันหนึ่งจะต้องมาช่วยเหลือกันบ้างก็ได้ แต่เดี๋ยวกูจะไปบอกเขาด้วยไม่ได้แค่จะบอกพวกเองหรอก
ไม่มีปัญหาครับผมชิลครับพี่ผม เฉยๆถ้าผมหัวเสียจริงผมนั่งไล่แจ้งมาตั้งแต่วันที่มันบอกผมปั๊มผมเสกแล้วครับพี่ ผมนั่งด่ามาข้างนอกแล้วพี่ทั้งนั้นอะถูกไหมครับพี่ ผมนั่งประจานนั่งแขวนมาแล้วอะถูกไหมครับพี่ผมก็ทำได้ถูกไหมครับพี่ผมนั่งแขวนประจานมันได้เลยนะ
โอเคเข้าใจได้ ก็มันก็ไม่ควรทำอยู่ดีถูกไหมล่ะ
แต่ผม ใช่ครับพี่ผมรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำไงครับพี่
เจ็ดพี่ พี่เจ็ด
แต่เขาไม่ค่อยให้เกียรติที่นี่เท่าไหร่เลยอะ
เจ็ด
ว่าไง
พี่เจขอปรึกษาเรื่อง
ทุกที่ครับ
เดี๋ยวกูจะเรียกเขามาคุย
ครับพี่
แซมเรียกฮกซุนมาหน่อยเดี๋ยวขอแค่สองสามคนนะเอาแบบคนที่
เดี๋ยวหนูเรียกดิสมาเลยละกัน
ตัดสินใจเรื่อง
ว่า
ในแก๊งมันได้อะ โอเคพวกเองไม่มีอะไรละเดี๋ยวจะประกาศว่าพวกเองโดนแบล็คลิสต์3 วันเดี๋ยวขอเรียกฮกซุนมาคุยก่อน
อ่ะ
ได้ครับ
อันนี้เราไม่มีปรับใช่ปะแบล็คลิสต์เนี่ย
แล้วพี่คุยเขาส่วนตัวเหรอครับหรือว่าไงครับพี่
ไม่เองจะคุยด้วยเองจะคุยกับเขาด้วยไหมล่ะจริง
ผมแค่ฟังเดี๋ยวก็พอผมไม่แทรกอะไรก็ได้ครับ แค่ยืนฟังเฉยๆไม่แทรกคือไม่แทรกครับพี่
มันจะทำได้จริงหรือว่าฟังอย่างเดียวไม่แทรกอะ
เวลาพี่พูดอะไรผมถ้าสมมติว่าผมไม่ได้อยู่ในเรื่องนะผมก็ไม่ยุ่งอยู่แล้วครับพี่
เออแล้วก็เรื่องที่เองแจ้งไว้เรื่องสตาร์กับฮกซุนเขาเป็นพันธมิตรกันอะ ตอนนี้มันมีคลิปมาส่งเพิ่มแล้วซึ่ง
ว่าไง
cancel ไปก็ได้พี่อันนั้น cancel ไปเลยก็ได้ไม่มีอะไรแล้วครับพี่
ตอนนี้มันไม่มีอะไรเท่าที่ดูก็
cancel ไปครับพี่
เออ
คือว่า ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเป็นแบบนั้นอะมันมีคลิปยาวที่ดูละ
ครับพี่ cancel เลยครับ cancel เลยครับพี่ cancel เลยครับ
เรียกมาเลยแซมฮกซุนอะ
ครับกำลัง
ถ้าเขาอยากให้ผมเล่นสุดผมก็สุดได้ครับพี่สุดได้ทุกทางครับพี่จะทาง fight หรือว่าจะทางอุ้มหรือว่าจะทางเล่นใบกันหรือว่าจะทางนั่งแขวนหรือว่าประจานกันผมเล่นได้บอกแค่ขอแค่เขาบอกว่าเขาอยากเล่นแบบไหน
มึงชอบแบบไหนอะมึงชอบเหรอแบบเนี้ย
อ้าวถามเขาเลยครับพี่ถ้าผมชอบแบบนั้นผมทำไปแล้วครับพี่
ไอ้จุกชอบแบบไหน
อะไรครับพี่
ไม่ได้ฟังเหรอ
เลื้อนยังไงก็เลื้อนอย่างนั้นได้หมดครับ
จุกพร้อมลั่นเลยจุกพร้อมลั่น
มึงเอาปืนมาคืนด้วยนะแซมดึงปืนมันออกมาได้ปะ
คืนเลยครับ
คนจุกมา
เดี๋ยวจะโดนด่าครับเดี๋ยวพี่ลิกจ้องผมเป็นพิเศษครับ
พูดแมวปืนมาจากไหน
อ๋อเป็น PC ครับ เมื่อวานนะเมื่อวานซืนเนี่ย
กระเป๋าเลขอะไรคะกระเป๋าเลข
เกินเมื่อวานซืน
1525ครับ
พี่มอนอันนี้ก็คือ airdrop อะไรก็คือเล่นไม่ได้แล้วถูกปะ
ใช่
โดนแบน
ไม่ได้
โดนแบน3 วัน
นั่งเหงาอะน้องกำหนดการงานร้านพี่
ตกปลา มันเลยมึงคนนี้
ไม่หลังจากแบนเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าครบ1 เดือนแล้วมันก็จะรีใหม่นึกออกไหม
อ๋อโอเค
ในวันที่โดนโทษเตือนครั้งแรกเนี่ยจะนับเป็นวันนั้น ถ้าผ่านไป30 วันก็คือจะรีใหม่กลับมาเริ่มครั้งที่1ใหม่แต่ถ้ามี3 ครั้งใน1 เดือนเนี่ยครั้งที่3คือจะโดนแบ็คลิสต์ ถ้ามีครั้งที่4ก็จะโดนแบ็คลิสต์เพิ่มแค่นั้นเอง
ครั้งที่4นี่ไม่ควรใช่ไหมพี่
ครั้งที่5
ครั้งที่5นี่ยิ่งใหญ่เลยไม่ห้ามเลยห้ามเลยเนี่ย
สรุปไม่ห้ามหรือห้ามวะเนี่ย
ห้ามครับ
พี่ตัวสมมติว่าผมหลังปลดแบ็คลิสต์มาแล้วก็คือถ้าผมทำอีกก็จะโดนแบ็คลิสต์ต่อถูกต้องไหมครับพี่
ไม่โดนถ้าเกิดว่ารีเกิน30 วันแล้ว
ไม่ถึงในกรณียังไม่เกิน3
โดนครับถ้าไม่เกิน
โอเคครับ
คือจะรีโทษนี้ทุกเดือนครับทุก1 เดือนไม่ได้รีวันที่1นะสมมุติว่า เองทำผิดครั้งแรกโดนโทษเตือนวันที่7เรื่องนี้ก็จะรีวันที่7เดือนหน้า นึกออกไหม
ออกแล้ว
เข้าใจครับ
คุยตรงนี้เลยไหมครับพี่ผมว่าไม่ต้องย้ายที่ก็ได้ครับอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับพี่
ได้คุยตรงนี้ก็ได้
ไม่ครับเรียกมาครับเรียกมาครับ
มายืนตรงนี้ก่อนนะครับ คืออย่างนี้ เมื่อกี้ผมถาม21ว่าเฮ้ยพวกมึงเล่น story กันเนี่ยมึงจะเล่นแบบเอาเป็นเอาตายกันเลยเหรอ ก็ผมก็รับ อะไรหลาย ๆ อย่างมาอย่างแบบว่าเขามีแบบเรื่องที่เขาไม่ได้แจ้งอะไรนะมันมีเรื่องที่แบบ เขาบอกว่าฮกซุนเนี่ยไปพูดว่า ไอ้พวกแจ็คเนี่ยมันเสก ผมก็เลยจะบอกว่าคือเรื่องอย่างเงี้ยมันไม่สมควรพูดไหม เพราะว่าผมมาให้ดูได้นะ Log อะมาขอดูได้เลยเอาคนที่แบบว่าดูเป็นมาดูก็ได้ตัวผมเองก็ไม่มีเมนูแอดมินมันพูดอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าผมด้วยอะ ผมเลยอยากเรียกมาถามหน่อยว่าใครเป็นคนพูด
พวกผมพูดเหรอครับ
พูดอะไรครับ
21เขาบอกว่าฝั่งฮกซุนพูดอะไม่รู้ครับ ผมไม่ได้ถาม
พูดว่าไงบ้างครับ
พูดว่า พวกมึงอะมีเรื่องอยู่ใต้พรมนะเรื่องเสกอะไรแบบเนี้ย เสกของอะ
ต้องหาตัวพี่ถ้าอันนี้ถ้ามันผิดก็แจ้งมาเลยพี่ถ้ามันเป็นรายบุคคล
ไม่เขาไม่ได้จะแจ้งแต่แค่ผมฟังแล้วผมมาเรียกเขามาแบ็คลิสต์กิจกรรม3 วันนึกออกไหม
ครับ
แล้วก็ผมก็ถามว่าเฮ้ยพวกมึงเล่นกันแบบ คือวงการเนี้ยแม่งไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรหรอกมึงจะเล่นกันให้ตายไปข้างเหรอเขาบอกว่าพี่ไม่รู้หรอกว่าตอนที่เล่นกันอ่ะ พวกเองคุยอะไรกันบ้างอย่างเงี้ยพอมาฟังเรื่องเนี้ยก็เลยอยากเรียกเองมาคุยว่า คืออะไรแบบเนี้ยพี่ว่ามันไม่ได้สมควรที่จะพูดอ่ะ คือถ้ามีหลักฐานเองส่งมาเลยพี่จัดการให้
เข้าใจครับพี่
หรือถ้าไม่มีเนี่ยเองสงสัยเองมาเลยพี่จะให้ดูหลักฐานไม่ใช่หลักฐานเนี่ยพี่จะให้ดู log เองเอาคนที่ดูเป็นเข้ามาดูเข้ามาคุยกับแอดมินพี่ได้เลยให้เข้ามาคุยกับ dev พี่ได้เลยพี่จะให้ดู
เข้าใจเนี่ยอันนี้ผมจะเข้าใจพี่แต่ผมไม่รู้ไงว่าใครพูด แต่ถ้าส่วนใหญ่อะอยากเป็นพวกผมอาจจะเป็นแบบ99%นะไม่พูดอาจจะมีสัก1%ที่พูดไงผมก็เลยไม่รู้ว่าคนไหนพูด
ได้อย่างเงี้ยฝากหน่อยแล้วกันฝากเองคุยกับน้องๆหน่อยคืออะไรที่มันแบบเป็นเรื่องแบบเนี้ยมันไม่ได้ด่ากันแค่พวกเองเกลียดกันแล้วมันมากลายเป็นถึงเรื่องพวกพี่ ทำตัวแบบไม่เหมาะสมกันแล้วมันกลายเป็นประเทศมันแย่ไปแล้ว แค่นี้แหละไม่มีอะไรฝากเรื่องไว้ประมาณนี้
ได้ครับพี่
แล้วก็พวกเองมีอะไรก็คุยกันได้เล่นกันสนุกสนุกได้มีทีซีไว้เป็นคนกลางคือไม่อยากให้เล่นกันแบบ ว่า จะฆ่ากันให้ตายไปข้างอะไรแบบเนี้ย
ได้พี่ถ้าแบบว่าเขาตอบรับมาก็สนองแค่นั้นเองพี่
ก็ไม่มีอะไร
เพราะผมก็อยู่เฉยๆอ่ะ
ก็ส่วนอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่โอเคเองมาแจ้งพี่ได้เลยหรือว่าสงสัยอะไร
ได้ครับ
มาคุยได้เลยโอเคครับ
ครับ
4 เดือนแล้ววอไวมากแจ็คกี้9 ฮาร์ดครับ
เกิดว่าเองรู้ว่าใครพูดอะเองมาแจ้งแล้วกันอยากเรียกมันมาคุยเหมือนกันกูไม่ได้ชอบอะอะไรแบบนี้
อ้าวทำไมไม่นับวีอ่ะพี่
นั่นน่ะดิไอ้เหี้ยศูนย์เลยมันจะออกเลยใช่ปะ
น่าเดี๋ยวไม่
มันไปไหนวะเนี่ยแอดมินเนี่ยกูทักไปไม่มีใครตอบกูทุกคน
พี่ตูนครับอย่าลืมไปเตือนเขานะครับเรื่องแทงมั่ว
ไม่เรื่องแทงมั่วมันโดนอยู่แล้วนี่
ไอ้แทงมั่วเตือนครับครั้งแรกครั้งที่สองโดนปรับ
ไม่กดเซิร์ฟมันโดนอยู่แล้ว
อ๋อกดเซิร์ฟอันนี้ต้องไปแจ้ง
random kill อ่ะน้อง โดนใบเหลืองอยู่แล้ว random อ่ะ
ใครที่โดนมีแค่แทงแคปรูปแล้วก็ไปแจ้งเลย
โดนทุกคน ไม่ได้แคปด้วย
มีหลักฐานไปแจ้งเขาเลย
แต่ทีซีน่าจะเป็นพยาน
ทีซีเป็นพยานได้
อยู่ไกลครับซีทีสายตาสั้น
งั้นเช็ค log เอาครับง่าย
ๆงั้นเช็ค log ดีกว่า
ผมให้แก๊งอื่นเป็นพยานได้ไหมครับ
แล้วแต่พวกเองเลยถ้าเขาจะเป็นนะ
ๆอันยูเอฟเห็นนะใช่ไหม
พี่
ไม่ได้พี่เพราะว่าก่อน
เอางี้ไอวันที่ไฟอ่ะมีใครได้ยินปะที่พูดเรื่องปั๊มเรื่องเสกมีใครได้ยินปะ
มันมีพูดแรงกว่านั้นกับผมพี่ตอนอุ้มอ่ะ
พูดอะไร
บอกผมก่อนพี่ดัง
อุ้ย
แต่เรื่องนี้ผม
แต่เรื่องที่ปั๊มอะเป็นคนพูดผมเลยพี่
ใช่ปะมีคนพูดใช่ปะ
ใช่จำได้ด้วยคนไหน
ไม่เป็นไรมั้งเรื่องนี้กูว่ามันก็เรื่องขำๆไม่ใช่ปกติ
ไม่เรื่องปั๊มของเนี่ยพี่ใครพูดนะเองเห็นปะ
เห็นพี่จำได้ด้วย
คนไหน
ใครวะ
หัวขาวหกตุน
ฮะ
หัวขาว
หัวขาว
มีไม่ใช่พี่เป็นมันแบบจะมีหนวดตรงเนี่ย
คุณก็บอกว่าชุดขาวซุน
เรื่องปั๊มของมันเป็นเรื่องข้างนอกอ่ะคุณก็ไปแจ้งดีกว่าไหม
จริงครับจริงครับ
ไม่คุณอยาก
ไม่เขาไม่ได้อยากแจ้งแต่ผมว่าอยากจะคุย
เสียหายคือ
ผมว่าผมไม่โอเคกับเรื่องนี้
คุณจะให้พี่ตูนเสียหายใช่ไหมหรือว่าไงก็ให้ไปแจ้งเดียวแจ้งเดียวใช่ไหม
ไม่ผมอยากจะเรียกเขามาคุยไม่ได้ให้แจ้งแต่ถ้าจะแจ้งก็แจ้งได้
ไม่เป็นความจริงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ไม่ผมจะบอกเขาเลยว่าเขามาขอดูหลอกผมจะให้ดูเลยเนี่ยจะหลอกแจ็คหลอกใครก็ตาม
แจ้งอยู่แล้วแจ้งอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแจ้งอยู่แล้ว
แจ้งครับแจ้งครับเรื่องนี้ไม่สมควรครับ
ไอ้จุกก็โดนบ่าล่าสุด
ครับผมโดนตลอดครับ
โอ้โห
แต่หาตัวไม่ได้ครับเพราะว่าเขาใส่หน้ากากเหมือนกันครับนี่คือทริคของเขานะครับแก๊งนี้บอกไว้ก่อนนะครับ
ที่ก่อนนี่คือที่ก่อนอันนี้คือที่ก่อน
ใช่ครับ ใส่หน้ากากเหมือนกันแล้วด่าแล้วหาตัวไม่ได้ครับผมบอก
นี่มึงเอาเรื่องข้างนอกมาคุยในนี้เนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ก็มันด่าเรื่องข้างนอกไงพี่ก็มันด่าเรื่องปั๊มไงพี่
story ครับพี่ชาย
story ที่ไหน
ที่นี่แหละครับสงครามมารินฟอร์ดครับพี่ชาย
เอาเฮียสมองกูเต็มแต่กูเปิดกระเป๋าไม่ได้ทำไงวะเนี่ย ได้ละ
คุกเข่าเหมือนผมเนี่ยพี่ เต็มเหมือนกันพี่เปิดไม่ได้
อันนี้โดนโทษอะไรนะพี่ว่าหรือว่าพี่ไม่รู้เลยเรื่องแอดมิน
เรื่องไหนนะ
เรื่องปั๊มเรื่องเสกเนี่ยที่พูดกันเนี่ย
ไม่รู้เลยว่าต้องถามแอดมินแต่ว่าอันนี้กูจะเรียกมาคุยเนี่ยคือคุยในเรื่องความรู้สึกของกูที่ฟังเฉยๆนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องจะตัดสินโทษอะไรเขาหรอก
เรื่องแจ้งเดี๋ยวผมจัดการเองครับพี่เดี๋ยวพี่คุยกับเขาเลยก็ได้ครับ พี่คุยกับเขาปกติ
เรื่องแจ้งไม่แจ้งมันอยู่ที่คนโดนกระทำแต่ว่าของพี่อะพี่อยากจะคุยเฉยๆว่ามันไม่สมควรพูดแค่นั้น
ครับพี่
เรื่องนี้ก็แจ้งได้นะครับเนี่ยเรื่องเกาะดังครับแจ้งได้นะครับเรื่องเนี้ย
แจ้งได้นะไอ้ต้นกล้าน้อง
มันแจ้งเลยแจ้งให้หมดเลย
แจ้งได้ไหมครับพี่เรื่องเกาะดัง
กูตื่นมาก่อนว่ามึงโดนไล่สัตว์ใบส้มมัน2-3 ตัวเลยไอ้เหี้ย ไปเดี๋ยวรบกวนอย่าไปรบกวนเขาเลยทีซีอ่ะ
ก็ประมาณนี้แต่จะบอกว่า
ดูใหม่อีก
อย่างที่บอกอ่ะไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรหรอกอะไรที่แบบว่า
พี่
พอจะคุยจะเตือนกันได้มันก็เตือนกัน
มันมานี่มัน
เอางี้พี่
อยากให้เริ่มจากการเจรจาก่อน
ผมว่าผมดีที่สุดแล้วนะครับพี่เอาจริงนะผมว่าผมดีที่สุดแล้วกับมันแล้ว
ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะแต่ว่าก็อยากให้ เจรจากันเยอะๆหน่อยโอเคไม่กลัวแล้วครับประมาณนี้ ถ้าเจอแล้วบอกหน่อยนะครับว่าใครพูดเดี๋ยวผมจะเรียกเขามาคุย
เว้นได้นะแต่เว้น
ว่าไง
ผมมีมันไล่ให้มันบอกผมว่าหิวจัดเลยเหรอมามีไม่ป้อนข้าวเลยก็ไม่รู้อ่ะพี่
ฮะ
อันนี้ก็น่าจะโดนเหมือนกันนะพี่
หิวจัดเลยหมามีไม่ป้อนข้าวคือเฮียอะไรวะ ไอจุดแล้วก็ไปตีหลังเรือหลังเรือ เอาแล้วมึง
กี่โมงไม่รู้อ่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่ากี่โมงเรีย
ไม่เนี่ยจะเรียนเนี่ยจะเรียนนะเออ
จะรีแล้วเนี่ย
ไม่มีตีเหรอที่เรามีตีเหรอ
ไม่รู้มันไม่ตีมันไม่ตี
เอาเหรอไม่เอา
มันอยู่
ก็เหมือนกูตอนนี้ปะยึกยึกยังยังงงงกันวะ
ไม่มันไอ้นี่มัน
เอามันหนีเลยเหรอ
มันพัน
ไม่เอาเลยเหรอ
มันพันกับ BBC แล้วมันพูดแบบเหมือนแบบพยายามเหมือนแบบเหมือนจะเล่นแง่อะไรสักอย่างให้สองแก๊งมันลุมกูแบบเหมือนแบบอยาก
เอาเหรอคือหนึ่งหนึ่งก็ไม่เอา
เหมือนจะอะไรเงี้ย เออหนึ่งหนึ่ง
ก็เนี่ยที่กูแค่ทำกับเนี่ยกูแค่ ไปบอกว่าให้เจ๊ดอกแก๊งเนี่ยกูยังไม่ได้พันบอยมันไปตีนะ
หนึ่งหนึ่งมันไม่เล่นตอนเนี้ย
ไม่ได้
นี่กูไม่รู้
ไม่เอา
กูไม่รู้ว่ามันพันที่ไหน ไม่รู้ว่าลิกเขาไปโปรยตังค์ให้แก๊งไหนบ้างไม่รู้อะตอนเนี้ยลิกเขาไปเปย์ตังค์ให้ใครบ้าง เปย์อาวุธให้ใครบ้างเปย์มึงเปล่าฮะไอเลี้ยงแกะ UF เอ้ย ฮะไอเลี้ยงแกะ UF มันเปย์มึงเปล่าไอลิกอะมันตีวุธมึงปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเปย์ที่อะไรมันกูไม่ได้รู้เรื่องคุยเลย
มันไอลิกมันชอบ
ยิ่งอยากชนะกูเท่าไหร่กูยิ่งไม่อยากให้มึงชนะเท่านั้นละ กูเห็นมันยืนเต็มหน้าทีซีนะเมื่อกี้พวกมันอะ ตีเนี่ยตีเต็มบบมันอะ ที่มึงบอกว่าตีเต็มบบเลยนะ
ตีเอาพูดตรงๆก็คือตีนั่นน่ะ
พี่ตุ่น
พูดตรงๆอะ
เออฝาก
ไม่ใช่ว่าคุณหรอก
โดนคนเดียวกันกับพี่
ตัวเนี่ยแต่ตี
อะไรวะ
ตีโคเอีย
ที่แทงไอ้นี่ไง
เต็มบบ
แทงเมื่อกี้นะ
เต็มบบนี่เคยหมายถึงโหดนะครับ
ไม่ได้ว่าเช็คหรอก
อะไร โหดนะครับ โหดมากโหดสุด โหดจนไอ้เหี้ยเลี้ยงแกะ UF กลัวเอาตรงๆอ่ะ
มีรูปที่เนี่ย
ถ้ามึงเจออะ
ไอ้มี่ไม่ได้เปิดอ่ะ
กลัวป่ะเนี่ยไอ้เลี้ยงแกะ
ไม่ผมเพิ่งปรับปุ่มดีๆได้
ไอเลี้ยงแกะ
กลัวอะไร
ทีซียังไม่เชื่อ
เปิดมีใครเปิดวะ
มึงหัว UF จริงไหมเนี่ย
พี่แจ็ค
ไม่เราต้องการเป็นเรื่องกฎประเทศมันไม่ได้ไม่ใช่
มันกลัวแบบโดนลามโดน
ไอ้แจ็คอะพี่แจ็คคนในแก๊งเราไอ้คนนี้ มันถ่ายรูปมาเหมือนให้อย่างพี่
อะไรนะ
แต่พี่เจสเห็นอะ
อะไรนะ
เหมือนมันขึ้นอาวุธให้อยู่มั้งพี่
ขึ้น
ไอ้แจ็คมันถ่ายรูปให้ผมไอ้พวกที่มันมา
อ๋อให้มันขึ้นเลย
ที่มันเข้ามา
เอาเลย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 
ถ่ายรูปอะไรวะถ่ายรูปอะไรวะ
ถ่ายรูปขึ้นอาวุธ
มันเจอที่รีเบลล่างพอดีอะมันต่อแถวอะไรไม่รู้อะ
โคตร
รับถุงไอ้เนี่ยถุงยังชีพไหม
โคตรโคตรโคตรมีของอ่ะ
รีบยุบด้วยชิวๆยุบเลยเฮียยุบดิ ยุบดิ บอกแล้วเดี๋ยวมันก็แตกแล้วไอ้เหี้ยยังไม่ทำอะไรเลยนะ ชิวๆครับ โอ้ยถ้าเจอผมเล่นแต่ก่อนเฮี้ยวนี้ผมเอาทุกวิธีอะที่ผมจะชนะผมเอาทุกวิธีอะผมไม่สนอะ ถ้าไม่มีทีไม่มีแบบไม่มีทีซีนะผมเล่นได้ทุกอย่างอะ เฮี้ยกว่านี้อีกผมบอกให้
เดี๋ยวเดินเตะๆแถวนี้แหละให้มันแทงเล่น
ใครอยู่ในเมืองแล้วมึงโดนมันแทงก็อันนี้นะ
เดี๋ยวว่าไงส่ง
เฮ้ยเลก้าไปนี่หน่อย
เอ้ยไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวมันแทงกันนะมึงแจ้งอย่างเดียว
ไปไหน
โอเคครับ
ได้ครับพี่
ไปเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตเราดีกว่า16 คนไป
ก็เข้าวอร์โซนได้ปกตินะพี่เนาะ
ปกติไม่มีตีไม่มีตี
ไม่มีแค่เล่น airdrop ไม่ได้น้องกับงานร้านไม่ได้ช่วงเนี้ย
อ๋อ
งานร้านที่วันอังคาร
แต่ว่าอย่างนี้บอกเพื่อนเราว่าเก็บอาวุธนะไม่ต้องสวนนะจะได้แบบเอาให้มันเต็มเบลเลย random เลยโดน random deathmatch ไปเลย
ปล่อยมันแทงกันไปเถอะ
ไม่โดน RDM ไหม random deathmatch อะ
พี่วินเทอร์ไปพิมพ์ในดักแชทด้วยพี่ และในนี้ด้วยข้างนอก
ในกลุ่มนะ
ไหนจูหลังเรียหลังเรียเข้ามานะ
เออเที่ยงคืนนะ
ไปจบกันดิจบกันดิจบกันเจดิจบกันเจดิจบเจดิจบเจดิ
อะไรวะ
เอาดิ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  เอาดิเอาดิ เร็ว มึงรู้อยู่กูไม่ทำอ้าว stream ไอสัตว์เอาคุยอะไรเฮียเอาดิเฮ้ย เอาดิ ไม่เดี๋ยวผมจะไปอยู่จอมัน stream สิสัตว์